สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ แม่ๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องสีดอน้องเพชรนะคะแม่ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้เดินทางนะคะ มาถึงปางนะคะ ปางช้างที่เกาะสมุยแล้วนะคะ ก็ที่จริงมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ มาถึงตั้งแต่เมื่อวานวันที่ 14 นะคะ มาถึงปางนะคะ ตอนเย็นเลยนะคะ ช่วงประมาณ6โมงนะคะ6โมงเย็นนะคะ ก็ใช้เวลานะคะค่อนข้างที่จะนานมากๆนะคะ ที่เราออกเดินทางนะคะ เมื่อวานก็ออกเดินทางนะคะจากบ้านนะคะที่จริงได้เลิก9โมงนะคะ ได้เลิก9โมงนะคะ แต่ก็จะฉุกละหุกนิดนึงนะคะ เพราะรถนะคะมารถนะคะที่จะมารับส่งรับเรานะคะ มาที่เกาะสมุยนะคะ ไปลงสับปะรดก่อนนะคะ ก็เลยทำให้ช้านะคะ ก็เลยเวลาก็อาจจะล่าช้านะคะ เมื่อวานก็ออกจากบ้านนะคะ ทั้งออกจากบ้านตอน 10โมงครึ่งนะคะ 10โมงครึ่งนะคะ เมื่อวานนะคะ ก็มาเรื่อยๆนะคะ มาเรื่อยๆนะคะ มาถึงสุราษฎร์นะคะ มาถึงท่าเรือนะคะ มาถึงท่าเรือตอน9โมงครึ่งนะคะ9โมงครึ่งของวันที่ 14 นะคะ เราออกมาวันที่ 13 10โมง 10โมงครึ่งนะคะ มาถึงสุราษฎร์มาถึงท่าเรือนะคะ9โมงครึ่งนะคะ เราก็ใช้เวลานะคะรอขึ้นเรือนะคะ รอขึ้นเรือนะคะ5ชั่วโมงกว่านะคะ5ชั่วโมงกว่า เพราะเราขึ้นเรือตอนบ่ายสาม บ่ายสามครึ่งนะคะบ่าย3โมงครึ่งนะคะ โอ้ก็ค่อนข้างนานมากๆเลยนะคะ เรามาเสียเวลาตอนที่เรานั่งรอเรือนะคะ รอเรือนะคะ จะมาเสียเวลาตรงนี้นะคะ5ถึง6ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็นั่งขึ้นเรือออกมานะคะ ก็2ชั่วโมงกว่านะคะ2ชั่วโมงกว่านะคะ พี่พลอยน่ารักมากนะคะ พี่พลอยน่ารักมากนะคะ ไม่ดิ้นนะคะ ตอนขึ้นเรือนะคะ อยู่ในเรือก็ไม่ดิ้นนะคะ ก็จะมีดิ้นบ้างนะคะนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่พ่อควานสามารถควบคุมได้นะคะแม่ๆค่ะ สามารถควบคุมได้นะคะ แล้วก็ลงเรือนะคะ ลงเรือมาตอน5โมงครึ่งนะคะ5โมงกว่าๆนะคะ ก็มาถึงปางนะคะ ตอน6โมงเย็นเลยนะคะ ของวันที่ 14 นะคะ เมื่อวาน ก็ <laughs> ใช้เวลานะคะ ค่อนข้างที่จะนานมากๆนะคะ2วันเลยนะคะ2วันเลยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่ปางแล้วนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นที่พักของเรานะคะ อันนี้พี่พลอยผูกนอนไว้ตรงนี้เลยนะคะ เมื่อคืนน่าจะไม่ได้นอนนะคะ เมื่อคืนน่าจะไม่ได้นอน เป็นปกตินะคะ ของช้างนะคะ ที่แปลกที่นะคะ ที่แปลกที่แล้วอาจจะยังไม่นอนนะคะ ยังไม่ชินที่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู บรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้เป็นบ้านพักนะคะ บ้านพักของ พ่อควานแม่ควานนะคะ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำ แถวนี้มีแต่หุบเขา นะคะ หุบเขา เห็นเขาบอกว่ามี ควานเว็บบอกว่ามีสวนผลไม้ด้วยนะคะ ตอนที่แม่ควานเข้ามานะคะ ก็เจอต้นกระท้อนนะคะ ต้นกระท้อน นี่นะคะ เป็นสวนผลไม้ ต้นลำไย นะคะ บรรยากาศน่าอยู่นะคะ บรรยากาศน่าอยู่ ร่มรื่นนะคะ ทางนู้นก็จะเป็นปางนะคะ เป็นออฟฟิศเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็น ช้างนะคะ ที่อยู่กับปางกับพวกเรานะคะ นี่ก็เป็นสับปะรดนะคะ แล้วก็ ก้านมะพร้าวนะคะ ก็จะมีช้างสามเชือกนะคะ อันนี้เป็นช้าง เพศเมียนะคะ นี่มาดูเจ้าตัวแสบของเรา ดอนนี่ เขาบอกว่าไปอยู่ใกล้ไม่ได้นะคะ จะโยนเห็นไหมเห็นไหม ดอนนี่นะคะ คิดถึงพี่พลอยไหมนะคะ ส่วนอีกหนึ่งเชือกนะคะ น้องหยาดฝนนะคะ น้องหยาดฝน ดอนนี่นะคะ ฝนตก โยนขี้ใส่ดอนนี่ เธอจำเราได้หรือเปล่านะคะ นี่นะคะ เป็นช้างของบริษัทนะคะสามเชือกนะคะ ตัวนั้นเป็นช้างเพศผู้นะคะ น้องหยาดฝนเนาะโอ้ช้างเพศเมียนะคะ ผู้หญิงนะคะ อยู่ด้านนู้นดอนนี่ แล้วก็อีกหนึ่งเชือก อีกหนึ่งเชือกนี่ชื่ออะไรเนาะ อีกหนึ่งเชือกนี่ชื่ออะไรเนาะนะคะ ก็ไม่ทราบนะคะ อันนี้จะเป็นตรงบริเวณนะคะ พักช้างนะคะ แล้วก็จะเป็นบ้านพัก อันนี้จะเป็นบ้านพัก ของพวกเรา เดี๋ยวพาไปดู อันนี้เป็นห้องของเรานะคะ อันนี้เป็นห้องของเราเมื่อวานแม่ควานก็จัดเก็บของเรียบร้อยแล้ว อันนี้นะคะ เป็นที่พัก พ่อควาน เดี๋ยวช่วงเช้านะคะ เราจะทำการเซ่นนะคะ เซ่นศาลประกำนะคะ เดี๋ยวเรารอควานเวฟก่อนนะคะ ควานเวฟยังไปตัดหญ้า ใช่ไหม เพราะเราก็ยังมาใหม่นะคะ ยังไม่รู้ว่าศาลประกำอยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะอัปเดตนะคะว่า ที่เขา อาบน้ำช้างนะคะ อยู่ตรงไหนนะคะ อาบน้ำช้างอยู่ตรงไหน ตอนนี้ฝนตกนะคะ ฝนตก <coughs> รถเข็นพามาเอง มอไซค์พามาเอง บรรยากาศ ก็ค่อนข้างดีนะคะ มีแต่ต้นไม้เยอะไปหมดเลย มีแต่ต้นไม้เยอะไปหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นสวนผลไม้ น่าจะมีหลายผลมากๆนะคะแม่ควานก็ <coughs> ไม่รู้ว่าเขา ให้ถ่ายคลิปหรือเปล่านะคะ เดี๋ยว <coughs> จะอัปเดตความเป็นอยู่นะคะ ว่าเวลาเราทำงาน เอาช้างไปทำงานตรงไหนนะคะ อันนี้เราจะอัปเดตตรงที่พักกันก่อนนะคะ เราจะมา ดูที่พักกันก่อน ก็โอเคนะคะ ก็โอเคนะคะ ไม่ถือว่าลำบากมากนะคะ ไม่ลำบากเลยนะคะสำหรับแม่ควานนะคะ <coughs> ที่เคยผ่านมานะคะ แค่มีที่พักให้นะคะ แค่มีที่พักให้ก็โอเคแล้วนะคะ ที่พักก็โอเคนะคะ ที่พักอยู่ก็โอเคแล้วนะคะ ที่เป็นบ้านอย่างนี้ให้นะคะ เมื่อวานก็นอนหลับดีนะคะ นอนหลับสบายดีนะคะ อาจจะเมื่อยด้วยนะคะ ก็เลย นอนหลับสบายดี แต่เราเมื่อวานเรายังไม่ได้เซ่นไหว้นะคะ แต่เราจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะคะ เพราะก็มืดแล้วนะคะ มืดค่ำนะคะ ก็เซ่นไหว้ไม่ได้นะคะ ก็จะเราจะมาเซ่นตอนเช้าเลย เมื่อวานก็ทำกับข้าวกินเองนะคะ อยู่ในบ้านนะคะ แต่เมื่อวานก็มากินกับน้องๆนะคะ กับพี่ๆนะคะเขาอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ เมื่อวานก็มาก็ซื้อกับข้าวมาทำกินเองนะคะ ควานเวฟนะคะ อยู่ที่นี่นะคะเขาบอกว่าอยู่ภาคใต้นะคะ ไม่ค่อยมีหนาวนะคะ จะฝนตก ฝนตกส่วนมากนะคะ ฝนตกส่วนมาก ก็ดีนะคะ พูดถึงที่พักนะคะ แล้วก็หญ้าสำหรับช้างนะคะ ก็มีพร้อมพอกินอยู่นะคะ แต่ก็คือมาวันแรกเรายังไม่รู้ว่าหญ้าต้องเอายังไงนะคะ เดี๋ยวให้ควานเวฟนะคะ แนะนำพ่อควานไปนะคะ ก็มาอัปเดตนะคะ ที่อยู่นะคะ ที่พักก่อนนะคะ วันนี้นะคะ ก็เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะ แม่ๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามชมช่องสีดอน้องเพชรด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ขออนุญาตนะคะ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ